เราจะมารีวิวของที่เรานะคะซื้อมาสั่งมา จากในเน็ตนะ แต่ว่า เราไปโรงเรียนแม่เราก็แกะพัสดุแล้วนะ อันนี้แม่เราสั่งนะคะ แม่เราแกะพัสดุแล้วเราก็เลยต้องรีวิวแบบนี้เราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ก็มีอยู่2ถุงนะคะ ก็ถุงแรกก็ขอรีวิวถุงนี้ก่อนละกัน นะคะ ต้องดูก่อนว่าข้างในเป็นอะไร คือแม่เราสั่งมา4ตัวนะ เป็นชุด Hello Kitty นะคะ เป็นกระโปรงยาว นะ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตทำให้ดูแบบเห็นชัดๆ ค่ะนี่ก็เป็นชุดที่ แม่เราสั่งมานะคะ ก็มี2ตัวมีตัวนี้ นะคะ แล้วก็ตัวนี้ ก็เป็น ชุดเดียวกันนะคะ เป็นตัวเดียวกัน นะคะ เป็นตัวเดียวกัน เป็นชุดเหมือนกัน แต่ว่าคนละไซส์กันนะคะ ไปดูถุงต่อไปกันเลย ถุงที่2ค่ะ นี่นะคะ ถุงที่2ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มีเสียงรบกวน เพราะว่า ตอนนี้นะคะถึงเวลางานงิ้วแล้วค่ะ ทุกคนก็อาจจะรู้จักกันนะคะ งานงิ้วนะคะ เพราะว่า เวที อันนี้อยู่แถวนี้ค่ะ มันก็เลยเสียงดังต้องขอโทษด้วยนะคะ มันมีเสียงเพลงรบกวนต้องขอโทษด้วย นี่นะคะคือถุงที่2นะคะ ที่เราสั่งมาแม่เราสั่ง <laughs> พูดผิด แม่เราสั่งนะคะ ต้องขอโทษด้วย แม่เราสั่งค่ะ นี่สีส้ม เป็นลายเดียวกันนะคะ แต่ว่าคนละสีเท่านั้นเอง ตัวนี้สีเทา สีเทากับสีส้มนะคะ ก็เป็นมิกกี้เมาส์เหมือนกันลายเดียวกันนะคะและนี่ก็คือของที่เราสั่งมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย